สวัสดีครับ ขอเสนอล่ำก่อนนะครับผมล่ำก่อนประยุกต์ นะครับ สิเขาพรรษาลาพระเจ้าเลยเด้อวันที่20เขาพรรษานะครับ ยาวพุทธประวัติอีกหนึ่งก่อนดนตรี เอาฮานี่เปิ้นยังว่าจังว่ามองไปกำไปกำเท่าดอนสางโยลำนั่นดื้อละมาโซนฟาดกับกระบอกกาแข็งขวัญเรียกขาลาอะไรแม่นอ่อนอ้วนแก้วแกงแสงใสดาวเดือพอพักกะให้ร้อยลำดวงสีใสโมงใสมองคำอบโตเจ้าเสด็จลงโลกลมโลกลมเทนาแล้วดาพอหุ่มซื่นเจ้าโซแดนสาเด็จลงเด้อเมนทุกแป้นเมืองเยกาบินนางนันเด้อมายานอนฝันว่ามณีโซแก้วโซแก้วเสด็จลงมาเข้าประคันทอนสอนกินตอนกินครับนั่นดื้อสร้างรากงานนินมาบอบอยู่ข้างซ้ายข้างซ้ายป่าพายพร้อมปามกันวันพฤหัสอันว่านั่นขอสุภคันทอนเพ่นเดือน8ปีละกาจับไปพระจันทร์เจมเตรียมดวงเตรียมดวงอยู่ในซ่องมองเห็นหนังพนมเมื่อไหวพระจันทร์ใสดื้อเดือนหกขึ้นหกขึ้นวันเพ็ญเคยเก่าองค์นั้นดื้อพระพุทธเจ้าเห็นแจ้งแผ่นดินพายุพินอันเมืองฟ้ากาบินที่อยู่ป่าสุดส่วนลุ่มที่นี่บอนลังสองตนสองตนทศพลระหว่างจากกันหลอกสนันตาอันเดอเรียนจากป่าคันพ่อตอกหมอมทองหมอมทองลอกเนื้อสองใสเดินไปได้อันเกตเก้าท่านว่าเป็นบารีอักโคหามัทมิงเศโทรุกัสสาเดือเมียนว่าแล้วท่านแปรบอกสูงฟังเขาเป็นใหญ่ในโลกผู้พิเศษสังเกตได้เลยเมียนจังสี่พอรู้แก่การจักรวาลเมืองแต่โลกเหนือโลกกระมูพวงโมปินนันดีพระบรมครูศาสนาแกนเงาแกนเงาเฮาได้หามห้อนได้เดือแม่หาวันรีบหลอนท้ายเรื่องขนาดน้ำยังนันเดือมีพามแปดคุณจางใจผงเจ้าเจ็ดพามเว้าจ่าไปสองภาคขนาดเดืออยู่ของเมืองบ้านเมืองบ้านแน่ถาคารวาสเป็นมหาจักรพรรดิเที่ยงแต่โลสั่งนคร นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยถ้าออกบวชเรียบร้อยได้เป็นใหญ่ในโลกาได้เป็นศาสดาแห่งหนไทยไว้บนพัญญาไทยให้คำเดียวสามารถศาสดาเสียงแท้บ่แปรปิ้นว่าอย่างใดพามันเลยห้องให้ย่านโตบ่ท่านเห็นย่านแต่ตัวของตนแก่ตายบ่เห็นหน้าพามันดาตายซ้ำ7 วันมรณาเจ้าสุดโทก็แล้วแม่นามาเลี้ยงลูกตนพ่อเมียตายเอาน้องเมียทรงสนเรียกซื้อโคตามีหรือประชาบดีซื้อดื่มน้ำเขาพ่อจะหกขวบขอพ่อไปเล่นปลาแหกหน้าควรกะแล้วแกลาไปเศร้าไว้ ห่มเย็น พ่อตะวันลวงเว้นบายกว่าพ่อแห้งโฮมบ่มีถอยหนีจากโบงข้าวนั้นอัศจรรย์เจล้นฝูงคนเสียงสาพ่อแต่เย่ขึ้นมาพ่อก็ให้เล่นสาน้ำอารามตาสาวบุญบัวขาวด้านหน้าสาหนึ่งลุงตาสองปทุมบัวหลวงหลวงงามปันฟ้าบัวกาบมาร่วมเข่าสามอันสงอาบมีปราสาทสามหลังอีกซ้ำฤดูร้อนหนึ่งหลัง หลังหนึ่งนั่นไว้เตฤดูฝนสองสามมาฤดูหนาวอยู่เสาสามสันอีกกับจันท่าไล่ประลมร่องลอยเลียผ่าปกแขนยกให้บาเท้าผู้เดียวนั่งพิมพ์ผ้าลูกเปียวเป็นมิงเมียขวัญพ่อ16 กว่าปีพ่อขอมาให้ห้องสุขได้บุตรตาลูกอุ่นคือละหุ่นลูกแก้วเรียนรู้ศาสตร์ศิลป์13 ปีออกสิ้นข้องอยู่ในนครอินสังหรณ์ไปสวมสวนบอนเสือไล่นางน้อยเลยไปเห็นคนเฒ่าเก็บตายสามอย่าง สมณะนายเอกซ้ำร่วมเขาว่าเสียนดอกแม่เอ้ย โอ้ย น้อ เฮ้ย น้อ เอาเด้อพระองค์เหไลแม่นดังนั้นจากนั้นเปิดในสังขารมอทานานได้กลับสวนนครกวักหลวงหัวพระกันจึงป่าแดงละลาสอดทองสาทองพระองค์นอนอยู่ห้องตามกวางของไอ้บ้านพ่อแต่คอนตาวางแกงสะดุงตื่นตอนสามวัดนั้นดือเบื้องหน้าสนมหลับโมโมงสูงใบ เดินเข้าไปในห้องยังประกายแกงซอง คือนั่นดื้อจังผีปราสานอนความงวมงาย เอาฮะนี่ว่าขอนันสาขอนอลุงจุงก่อนหลังกูฟังมันเดินมันเดินก็เดินไปหนารอฟังคนไม่เดินไปหนารอฟังคนไม่ผมจะยุดพักไว้ฟังบันต่อกันอีหน้านวลทวนไว้สั้นนาตอนนี้